นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ทีฆีติโกสลชาดก ชาดกว่าด้วยเวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร ในพุทธกาลสมัย ครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระพุทธศาสนาขจรกระจายทั่วดินแดนชมพูทวีป เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อาศัยพระพุทธธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ในวาระนั้น พระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ได้มีภิกษุชาวเมืองโกสัมพีทะเลาะทุ่มเถียงกัน เมื่อภิกษุเหล่านั้นมายังพระเชตวัน พระพุทธองค์จึงตรัสเรียกแล้วตรัสพระธรรมเทศนาเพื่อเตือนสติแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเป็นโอรสของเรา ชื่อว่าบุตรผู้เกิดจากปาก อันบุตรทั้งหลายไม่ควรทำลายโอวาทที่บิดาให้ไว้ ก็เธอทั้งหลายไม่กระทำตามโอวาท บัณฑิตทั้งหลายแต่ก่อน แม้โจรผู้ฆ่ามารดาบิดาของตน แล้วยึดครองราชสมบัติ ตกอยู่ในเงื้อมมือในป่า ก็ยังไม่ฆ่าด้วยคิดว่าจะไม่ทำลายโอวาทที่มารดาบิดาให้ไว้ ดังนี้แล้ว พระพุทธองค์ทรงหยิบยกเอาเรื่องราวในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ครั้งหนึ่ง ณ เมื พาราณสี ได้มีพระเจ้ากาสีพระนามว่าพรหมทัต ทรงเป็นกษัตริย์มั่งคั่งด้วยราชสมบัติเพียบพร้อมด้วยสรรพกำลังทางทหารทั้งไพร่พลศาสตราวุธยุทธภัณฑ์ทั้งยังบริบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ขณะเดียวกันพระเจ้าโกศลพระนามทีฆีติ กลับทรงเป็นกษัตริย์ผู้ขัดสนแตกต่างจากพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชราวฟ้ากับดิน ในครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชเสด็จกรีธาจาตุรงคเสนาหมายจะไปโจมตีพระเจ้าทีฆีติโกศลราช
เตรียมกำลัง แล้วก็เตรียมเสบียงให้พร้อม แล้วออกเคลื่อนทัพได้ อีกไม่นาน แผ่นดินของพระเจ้าทีฆีติโกศลราชจะตกเป็นของเรา
แย่แล้วแย่แล้วพะยะค่ะ หน่วยข่าวกรองรายงานเข้ามาว่า พระเจ้าพมทัตกาสิกราชจัดเตรียมกองไพร่พล หมายจะกรีธาทัพมารุกรานเมืองของเราพะยะค่ะ
จริงหรือท่านอมาตย์ ถ้าเป็นเช่นนั้นเมืองเล็กอย่างเราจะเอาอะไรไปต่อกรกับกองทัพของพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชได้ล่ะ
เช่นนั้นหม่อมฉันเห็นควรว่า พระองค์และพระมเหสี ควรเสด็จหนีออกจากพระนครไปเสียก่อนดีกว่าพะยะค่ะ
พระเจ้าทีฆีติโกศลราชพร้อมกับพระมเหสีได้เสด็จหนีไปทางพระนครพาราณสี ทรงปลอมแปลงพระองค์มิให้ใครรู้จักนุ่งห่มเยี่ยงปริพาชก ไปเสด็จอาศัยอยู่ในบ้านของช่างหม้อซึ่งตั้งอยู่ชายแดนแห่งหนึ่งเขตพระนครพาราณสี ต่อมาไม่นานนักพระมเหสีของพระเจ้าทีฆีติโกศลทรงตั้งพระครรภ์และได้ประสูติพระโอรส ทั้งสองพระองค์ได้ขนานพระนามว่าทีฆาวุราชกุมาร และต่อมาไม่ช้านานทีฆาวุราชกุมารก็ถึงเติบโตตามวัยอันสมควร พระเจ้าทีฆีติโกศลราชดำริว่า
พวกเราต้องตกระกำลำบากเพราะพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราช พระองค์ได้ช่วงชิงเอาไพร่พลพาหนะชนบทคลังศาสตราวุธยุทธภัณฑ์และก็คลังธัญญาหารของพวกเราไปถ้าหากว่าพระองค์ทรงสืบทราบถึงพวกเราก็คงสั่งให้ประหารชีวิตหมดทั้งสามคนเป็นแน่ ถ้าอย่างไรซะพ่อจะให้เจ้าหลบอยู่นอกพระนครเพื่อความปลอดภัยนะลูก
ทีฆาวุราชกุมารหลบอยู่นอกพระนครก็ได้ศึกษาศิลปะสำเร็จทุกสาขาจนในที่สุดเหตุการณ์ที่พระเจ้าทีฆีติโกศลหวาดวิตกก็มาถึงเมื่อนายช่างกาลบกได้นำความไปกราบทูลแก่พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราช ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเห็นพระเจ้าทีฆีติโกศลราชพร้อมกับมเหสีทรงปลอมแปลงพระกายมิให้ใครรู้จักทรงนุ่งห่มเยี่ยงปริพาชกเสด็จอาศัยอยู่ในบ้านของช่างหม้อณชายแดนเขตพระนครพาราณสีพระพุทธเจ้าข้า
จริงหรือ ถ้าเช่นนั้นน่ะพวกเจ้าจงไปจับพระเจ้าทีตีติโกศลราชพร้อมกับพระมเหสีแล้วจงเอาเชือกมัดพระเจ้าทีตีติโกศลราชพร้อมกับพระมเหสีมัดให้แน่นนะให้มีพระพาหาไพ่หลังกร่อนพระเศียรแล้วนำตะเวนไปตามถนนตามตรอกทุกแห่งแล้วให้ออกไปทางประตูด้านทิศใต้บันตัวออกเป็นสี่ท่อนวางเรียงในหลุมสี่ทิศ
พระพุทธเจ้าข้า
ในเวลาเดียวกันนั้นเองทีฆาวุราชกุมารก็ออกเดินทางมาเยี่ยมพระชนกชนนี ครั้นแล้วเข้าไปสู่พระนครพาราณสีได้ทอดพระเนตรเห็นทหารกำลังจับทั้งสองพระองค์ฝ่ายพระเจ้าทีฆีติโกศลราชก็ทอดพระเนตรเห็นทีฆาวุกุมารเสด็จพระดำเนินมาแต่ไกลเช่นกันจึงตรัสพระบรมราชโอวาทว่า
พ่อทีฆาวุเอ๋ยเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวเจ้าอย่าเห็นแก่สั้นเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะการไม่จองเวร
เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยสงสัยจะกลัวจนเสียสติไปแล้วแน่ๆเลย
ดูก่อนพระนายเอ๋ยเราไม่ได้เสียสติแต่หากผู้ใดรู้เรื่องผู้นั้นก็จะเข้าใจเอง
พระเจ้าทีฆีติโกศลตรัสพระราชโอวาทนี้ถึงสามครั้งสร้างความสงสัยแก่เหล่าทหารยิ่งนักแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้การจับกุมตัวหยุดชะงักลงทหารนำพระเจ้าทีฆีติโกศลราชพร้อมกับพระมเหสีไปตามถนนตามตรอกทั่วทุกแห่งแล้วให้ออกไปทางประตูด้านทิศใต้จากนั้นก็บั่นพระกายเป็นสี่ท่อนวางเรียงไว้ในหลุมสี่ทิศด้านทักษิณแห่งพระนครวางยามคอยระวังเฝ้าเหตุการณ์ไว้
อย่า อย่าฆ่าเราทั้งสองเลยปล่อยเราไปเถอะ
โปรดเมตตาเราทั้งสองด้วยเถิดท่าน อย่าฆ่าเราเลย
ไม่ได้ นี่เป็นบัญชาของพระเจ้าพมทัตกาสิกราช ตายซะเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
อนิจจาทีฆาวุราชกุมารต้องทนดูพระชนกพระชนนีสิ้นพระชนไปต่อหน้าต่อตาโดยไม่สามารถช่วยใดๆได้เลยแม้แต่น้อย
เสด็จพ่อเสด็จแม่ อภัยให้ลูกด้วย ลูกไม่อาจช่วยเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้เลย คอยดูนะ ลูกจะแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่เอง
และเมื่อสบโอกาสทีฆาวุราชกุมารได้ลอบเข้าไปสู่พระนครพาราณสี นำสุรามาเลี้ยงพวกเจ้าหน้าที่อยู่ยามจนเมาหลับไม่ได้สติ ทีฆาวุราชกุมารจึงจัดหาฟืนมาวางเรียงกันไว้ ยกพระบรมศพของพระชนกชนนีขึ้นสู่พระจิตกาธานถวายพระเพลิงแล้วประนมพระหัตถ์ทำประทักษิณพระจิตกาธานสามรอบ ขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชประทับอยู่ชั้นบนแห่งปราสาทก็ได้ทอดพระเนตรเห็นทีฆาวุราชกุมารกำลังทรงประนมพระหัตถ์ทำประทักษิณพระจิตกาธานสามรอบ ครั้นแล้วได้ทรงพระดำริแน่ในพระทัยว่า
เอ๊ะ นั่นใครมาทำประทักษิณที่ตรงพระจิตการทาน หรือว่ามันผู้นั้นจะเป็นญาติหรือสายโลหิตของพระเจ้าทีฆีติโกศลราช
ดังนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชรับสั่งให้ตามจับตัวทีฆาวุราชกุมารทันทีแต่พระองค์ได้หลบหนีเข้าไปในป่าจากนั้นก็เสด็จเข้าพระนครพาราณสีไปถึงโรงช้างใกล้พระบรมมหาราชวังได้พบกับนายหัตถาจารย์แล้วพระองค์ทรงตรัสว่า
ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าปรารถนาจะศึกษาศิลปะกับท่าน
ถ้าเจ้าประสงค์เช่นนั้นก็เชิญมาศึกษาเถิดพ่อหนุ่มน้อย อยู่มาวันหนึ่งทีฆาวุราชกุมารทรงตื่นบรรทมตอนปัจจุสมัยแห่งราตรีแล้วทรงขับร้องและดีดพิณคลอเสียงเจ้ยแจ้วอย่างไพเราะเพราะพริ้งอยู่ที่โรงช้างพระเจ้าพรหมทัตทาสิกราชได้ทรงได้ยินสร้างความเพลิดเพลินใจเป็นยิ่งนัก
ใครกันนะช่างบรรเลงเพลงพิณช่างสนอหูเรายิ่งนัก
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทชายหนุ่มผู้นั้นเป็นศิษย์ของนายหัตถาจารย์ดีดพิณอยู่ณโรงมงคลหัตถีพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ากระนั้นเจ้าจงพาชายหนุ่มมาเฝ้าเราเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
เสียงพิณอันไพเราะเป็นที่พอพระราชหฤทัยแก่พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชยิ่งนักต่อมาไม่นานทีฆาวุราชกุมารก็เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยใกล้ชิดสนิทภายในของพระเจ้าเทวทัตกาสิกราช อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าเทวทัตกาสิกราชประสงค์จะเสด็จออกไปล่าเนื้อในป่า จึงรับสั่งให้ทีฆาวุราชกุมารไปเทียมรถพระที่นั่งเพื่อออกเดินทาง และนี่เป็นโอกาสเหมาะที่ทีฆาวุราชกุมารจะได้แก้แค้นให้กับพระชนกพระชนนี
โอกาสที่จะได้แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อและเสด็จแม่ของเรามาถึงแล้ว
ระหว่างการเดินทาง ทีฆาวุราชกุมารคิดอุบายที่จะแยกตัวออกจากขบวนรถของเหล่าเสนาและทหารองครักษ์
ข้าแต่พระองค์หม่อมฉันว่าเราน่ะแยกออกไปจากขบวนดีกว่าพระพุทธเจ้าข้าป่าทางฝั่งโน้นน่ะสงบเงียบอุดมไปด้วยสัตว์ป่าหากเรายกขโยงกันไปประเดี๋ยวสัตว์ป่าจะแตกตื่นหนีหายหมดนะพระพุทธเจ้าข้า
เออจริงอย่างเจ้าว่างั้นเราแยกไปอีกทางหนึ่งเถอะ
พระพุทธเจ้าข้า
ครั้นเมื่อแยกตัวออกจากขบวนราชรถมาได้ไกลพอสมควร พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็เกิดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยพระวรกายจึงตรัสให้หยุดรถพักผ่อน
หยุด หยุดก่อนเถอะ เจ้าจงจอดรถให้เราพักเหนื่อยก่อนไม่ไหวอ่อนล้าเหลือเกินขอให้เราได้นอนพักผ่อนก่อนเถิด
พระพุทธเจ้าค่ะ
ทีฆาวุราชกุมารทูลรับสนองพระบรมราชโองการแล้วนั่งขัดสมาธิอยู่ที่พื้นดินให้พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชทรงพาดพระเศียรบรรทมอยู่บนตักเพียงครู่เดียวก็บรรทมหลับไป ขณะนั้นทีฆาวุราชกุมารคิดถึงความหลังว่า
พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชเอ๋ย ทรงก่อความชิบหายแก่พวกเรามากมายทรงช่วงชิงรีพลราชพาหนะชนบทคลังศาสตราวุธยุทธภัณฑ์และคลังธัญญาหารของพวกเราไปและยังได้ปลงพระชนชีพพระชนกชนนีของเราถึงเวลาที่พระองค์ชดใช้บาปที่ก่อแล้ว
เมื่อคิดได้ดังนั้นทีฆาวุราชกุมารก็ค่อยๆชักพระแสงขรรค์ออกจากฝักเงื้อพระหัตถ์หมายจะปลิดพระชนชีพพระเจ้าเทวทัตกาสิกราชแต่ทว่า
พ่อทีฆาวุเอ๋ยเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวเจ้าอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะการไม่จองเวร
เสด็จพ่อรับสั่งกับเราก่อนเสด็จสวรรคตหากเราจะละเมิดก็ไม่สมควรแก่เราเลยแต่เราต้องแก้แค้นให้เสด็จพ่อเสด็จแม่นี่เราจะทำเช่นไรดี
ทีฆาวุราชกุมารทรงคิดถึงความหลังเช่นนั้นถึงสามครั้งแต่ก็ยับยั้งความคิดนั้นเสียได้ด้วยระลึกถึงคำสั่งของพระชนกที่ได้ตรัสสั่งไว้เมื่อใกล้สวรรคตดังนี้แล้วทรงสอดพระแสงขรรค์เข้าไว้ในฝักตามเดิม ขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ทรงสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจกลัว
เฮ้ออย่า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 
ขอเดชะพระองค์สะดุ้งพระทัยด้วยเรื่องอันใดพระพุทธเจ้าข้า
เราฝันว่าเจ้าทีฆาวุธราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีฆีติโกศลราชฟาดฟันเราด้วยพระแสงขรรค์ณที่นี้
ขอเดชะพระพุทธเจ้าข้าเรานี่แหละคือทีฆาวุราชกุมารโอรสของพระเจ้าคีติโกศลราชคนนั้นพระองค์ก่อความชิบหายแก่พวกข้าพระพุทธเจ้ามากมายมิหนำซ้ำยังปลงพระชนชีพพระชนกชนนีของข้าพระพุทธเจ้าบัดเนี้ยเป็นเวลาที่ข้าพระพุทธเจ้าได้พบคู่เวรแล้ว
เมื่อได้ยินดังนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ตกพระทัยซบพระเศียรลงแทบยุคลบาทของทีฆาวุราชกุมารแล้วได้ตรัสคำวิงวอนชีวิต
เจ้าเจ้าเจ้าคือทีฆาวุธราชกุมารไว้ชีวิตเราเถิดเราผิดไปแล้ว
ข้าพระพุทธเจ้าหรือจะเอื้อมอาจทูลเกล้าถวายชีวิตแก่พระองค์พระองค์ต่างหากควรพระราชทานชีวิตแก่ข้าพระพุทธเจ้า
หหหากเป็นเช่นนั้นเจ้าก็จงให้ชีวิตแก่เราแล้วเราก็จะให้ชีวิตแก่เจ้านะ
ทั้งสองพระองค์ต่างได้ให้ชีวิตแก่กันและกันได้และได้สาบานว่าจะไม่ทำร้ายกันจากนั้นก็เสด็จกลับเข้าสู่พระนครพาราณสีแล้วพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ได้ตรัสถามความเห็นข้อนี้ว่าพ่อเสนาอำมาตย์ทั้งหลายโดยมีทีฆาวุราชกุมารประทับอยู่ณที่นั้นด้วยว่า
เสนาอมาตย์ทั้งหลายหากพวกท่านพบทีฆาวุธราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีติโกศลราชพวกท่านจะพึงทำอะไรแก่เขา
ข้าพระพุทธเจ้าจะตัดมือตัดขาพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าจะตัดหัวเสียบประจานพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านทั้งหลายรู้หรือไม่ว่าชายหนุ่มผู้นี้แลคือทีฆาวุธราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีติโกศลราชคนนั้นชายหนุ่มผู้นี้ใครๆจะทำอะไรไม่ได้เพราะชายหนุ่มผู้นี้ได้ให้ชีวิตแก่เราและเราก็ได้ให้ชีวิตแก่เขาพวกท่านจงจำเอาไว้
ครั้นแล้วได้ตรัสถามความข้อนี้แก่ทีฆาวุราชกุมารว่า
พ่อทีฆาวุธราชกุมารเอ๋ยพระชนกของเจ้าได้ตรัสคำใดไว้เมื่อใกล้สวรรคต
ข้าแต่พระองค์พระชนกของหม่อมฉันดำรัสว่าเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวเจ้าอย่าเห็นแก่สั้นเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะการไม่จองเวร
แล้วพระชนกของเธอได้ตรัสคำนั้นหมายความว่าอย่างไร
ขอเดชะเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวหมายความว่าเจ้าอย่าได้จองเวรให้ยืดเยื้อเจ้าอย่าเห็นแก่สั้นก็คือเจ้าอย่าแตกร้าวกับมิตรเร็วนักเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวรดังนี้หมายความว่าพระชนกชนนีของข้าพระพุทธเจ้าถูกพระองค์ปรงพระชนชีพแต่ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปรงพระชนชีพของพระองค์เสียบ้างคนเหล่านั้นจะพึงปรงชีวิตข้าพระพุทธเจ้าคนเหล่าใดใคร่ความเจริญแก่ข้าพระพุทธเจ้าคนเหล่านั้นจะพึงปลงชีวิตคนเหล่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เวรนั้นไม่พึงระงับเพราะเวรแต่มาบัดเนี่ยพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานชีวิตแก่ข้าพระพุทธเจ้าและข้าพระพุทธเจ้าก็ได้ทูลถวายพระชนชีพแก่พระองค์เป็นอันว่าเวรนั้นระงับแล้วเพราะไม่จองเวรพระชนกของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้า
คำกล่าวนั้นเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนักจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานคืนรีพลราชพานะชนบทคลังศัตราวุธยุทธภัณฑ์และคลังธัญญาหารอันเป็นพระราชสมบัติของพระชนกคืนแก่ทีฆาวุราชกุมารและได้พระราชทานพระราชธิดาอภิเษกสมรสโดยไม่ผูกเวรแก่กันนับแต่นั้นมา ครั้นเมื่อพระศาสดาตรัสเล่าทีฆีติโกศลจบลงพระองค์จึงทรงพระราชทานพระโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขันติโสรัจจะเห็นป่านนี้ได้มีแล้วแก่พระราชาเหล่านั้นผู้ถืออาชญาผู้ถือศาสตราวุธการที่พวกเธอบวชในธรรมวินัยอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้จะพึงอดทนและสงบเสงี่ยมนั้นก็จะพึงงามในธรรมวินัยนี้แน่อย่าเลยภิกษุทั้งหลายอย่าบาดหมางกันอย่าทะเลาะกันอย่าแข่งแย่งกันอย่าวิวาทกันเลย แล้วพระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่าบิดามารดาในครั้งนั้นได้มาเป็นตระกูลมหาราชทีฆาวุกุมารเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า